ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สิ่งที่ชอบและไม่ชอบของโดราเอมอน สิ่งที่ชอบที่สุดคือขนมหวานญี่ปุ่นที่เรียกว่าโดรายากิ โดยสามารถกินโดรายากิขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดใหญ่เท่าห้องของโนบิตะได้คนเดียวหมด และเคยชนะเลิศการแข่งขันโดยกินโดรายากิเร็วมาแล้ว สาเหตุที่ชอบกินโดรายากินั้น เป็นเพราะสมัยอยู่ในศตวรรษที่ 22 โดราเอมอนเคยได้รับโดรายากิจากแมวสาวโนราเมียโกะ มันจึงกลายเป็นของโปรดของเขามาตั้งแต่บัดนั้น เขาสามารถทำได้ทุกอย่างโดยไม่เลือกวิธีการเพื่อให้ได้โดรายากิมา หากได้ยินว่ามีร้านค้าร้านไหนที่ขายโดรายากิลดราคา ก็จะรีบบึ่งไปซื้อมาในทันที ซึ่งจากความชอบจากจนกลายเป็นของโปรดนี่เอง จึงทำให้โดราเอมอนให้ความสำคัญกับเรื่องรสชาติความหวานของโดรายากิเป็นอย่างมาก เขามักจะมีเรื่องถกเถียงกับเจ้าของร้านขายขนมบ่อยครั้ง ในเวลาที่ทางร้านทำโดรายากิออกมาหวานเกินไป นอกจากโดรายากิแล้ว อาหารอย่างอื่นที่โดเรมอนชอบก็คือขนมโมจิ ซึ่งเคยได้กินในตอนแรกสุด ที่เพิ่งเดินทางมาหาโนบิตะด้วยไทม์แมชชีน โดยเมื่อโดราเอมอนได้กินก็บอกว่าอร่อยมาก ขนาดกินจนหมดแล้วยังถึงกับเลียจานเลยทีเดียว ส่วนสิ่งที่โดราเอมอนเกลียดและกลัวที่สุดคือหนู เพราะเคยโดนหนูกัดหูจนแหว่งไปทั้งสองข้างตอนหลับ นอกจากนั้นยังกลัวแฮมสเตอร์ด้วย เพราะโดราเอมอนถือว่าเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับหนู